สวัสดีทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรทำเลยจ้าเจ้าพวกลูกแมวก็เช่นกัน มีแต่กินกับนอน ดูนะเจ้าเสี่ยวอายของฉันนี่นางชอบนั่งเก้าอี้นะโดยเฉพาะถ้ามีขาแม่ก็จะนั่งใกล้ๆขาแม่ แล้วอันนี้เป็นกิจกรรมของแม่ในตอนเช้าก็คือหาเห็บหาหมัดให้แมว และนางก็เต็มใจด้วยนะทุกคนก็ยอมแม่ฉันทุกอย่างเลย ฉันก็ชอบจับพุงนางเล่นนางก็ไม่ปฏิเสธหรอกอันนี้เจ้าเสี่ยวเสี่ยวไหนวันนี้เสี่ยวฟูเสี่ยวฟูอันนี้เสี่ยวฟูอากาศร้อนๆแบบนี้เจ้าลูกแมวเขาก็จะชอบลงมานอนตรงขี้ดิน เพราะว่าขี้ดินก็เย็นแม่ก็จะราดน้ำในตอนเช้าตอนสายๆมานางก็มานอน แต่วันนึงก็เปลี่ยนที่นอนไปเรื่อยเลยค่ะลอยที่ได้ พอตกแลงกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จใช่ไหมก็มานอนอีกเช่นเคยค่ะ มานอนตรงนี้มานอนรับแดด เดี๋ยวนี้เสี่ยวไอ้นางก็มีน้ำมีนวลขึ้นนะเรียกได้ว่าร่างกายสมบูรณ์ควรเห็นแมวมาอยู่ตรงนู้นเนาะเห็นไหมฉันจะซูมให้ดูนะโอ้ยเสียงฉัน <coughs> ไปทำไมตรงนั้นน่ะแล้วก็ไปตัวเดียวด้วยนะชอบปีกวิเวกจังเลย ในขณะที่เจ้าเสียบไปอยู่ตรงนู้นตัวเดียวนี่เลยค่ะหนูอายหนูฟูก็มานอนเกือกกิ้งโอ้พร้อมกับสันด้วยออกกำลังกายหน่อยนะสักพักมันก็เหนื่อยก็เลยหยุดดีกว่าเดี๋ยวจะผอมไปมากกว่านี้นิสัยแมวนี่ถามว่าได้มาจากใครก็ได้มาจากฉันล้วนๆเลยจ้าไม่มีอะไรผสมเลย ก็อย่างที่บอกเลยนะว่าทุกวันนี้แมวก็เลี้ยงฉัน ฉันก็ไม่ได้ค่อยเลี้ยงแมวหรอกแมวเลี้ยงฉันเป็นหลักฉันว่าอยู่กับผู้ใหญ่ก็ทำตัวเป็นผู้ใหญ่อยู่กับแมวก็ทำตัวเป็นเด็กน้อยอนุบาลเด็กน้อยทารกฉันนะแต่จะว่าไปแมวก็คือสร้างความสบายใจให้ฉันได้ระดับหนึ่งเลยนะทุกคนฉันไม่ต้องมีเรื่องกังวลอะไรแต่ก็มีแหละอะเอาจริงๆนะคุณแม่มาแต่ไหนอะคุณแม่นอนเกือกกิ้งด้วยเจ้าสิก็แล้วแต่อารมณ์อีกเช่นเคยค่ะจะกินไม่กินก็ไม่รู้วันนี้ก็ป้อนก็กินโอ้ยอาหารเม็ดกับอาหารเปียกก็คือวางข้างๆแต่ความประสงค์ของท่านไม่อยากกิน แต่ว่าป้อนนะก็กิน แต่จะว่าไปก็ต้องขอบคุณนางนะที่ฝึก skill การป้อนอาหารให้ลูกฝึกความอดทนด้วยนะเนี่ยกินช้อนเดียวนะจะหมดเที่ยงคืนและฉันว่านะลีลาในการกินมากเลย ความวุ่นวายกำลังจะมาถึงช้อนเดียวยังไม่หมดเลยจ้าลูกก็มาแล้วรีบๆกินแหมเร็วๆกินเร็วๆเลยแม่เลียลีลาเห็นไหมมันมาแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้กินจ้าโอ้ยแล้วก็นะทุกคนตอนคืนอากาศก็ร้อนมากก็เลยให้เจ้าแมวเข้ากรงซะสักนิดนึงเกือบประมาณ4 ทุ่มแล้วก็ต้องมาเอิ้นเขาขึ้นกรงเด้อแมวก็ไม่อยากขึ้นนะแต่ก็ต้องมาตามขึ้น ตัวอื่นก็คือขึ้นบ้านเรียบร้อยแล้วเหลือเจ้าสิไปไปอยู่ทำไมในนั้นน่ะลากันไปด้วยภาพนี้เลยนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย